อยนะครับเขารวกน้อยหมายก็คือว่าที่มาของชื่อหมู่บ้าน มีภูเขานะครับท่านเข้ามาจะเห็นภูเขาล้อมรอบนะครับจึงเป็นที่มาของชื่อหมู่บ้านว่าเขารวกน้อยครับ
Let me first of all explain the origin of the name. Khao Luak Noi means a village surrounded by mountains. As you can see outside, it is surrounded by mountains.
ตำบล เขารวกนะครับมีทั้งหมด6หมู่บ้านนะครับซึ่ง เขารวกน้อยเนี่ยเป็น1หมู่บ้านคือหมู่บ้านที่3นะครับมีประชากรทั้งหมด155ครัวเรือน มีบ้านครัวเรือน155ครัวเรือนประชากรประมาณ520คนครับ
We have a total of 155 households and at a population of 520 people.
อาชีพ ส่วนใหญ่นะครับอาชีพส่วนใหญ่เป็นอาชีพเกษตรกรรม
พี่ดุ พูดพูดดิพูด พูด ยืนตรงเนี้ยแล้วพูด
เกือบ 100% นะครับ
นักข่าวสิ
ซึ่ง ก็จะมีหลักๆปลูกพืชหลักๆก็ 3ชนิดก็จะมีข้าวโพดมันสำปะหลังอ้อย
เร็วๆสิ สัมภาษณ์
แล้วก็มีอาชีพเสริมบ้างก็เลี้ยงสัตว์ก็มีโคนม ก็เลี้ยงสัตว์เล็กบ้าง
Our main occupation, or almost 100% of our occupation, is agriculture. Mainly three types of crops: corn, cassava, and sugarcane. But we also have alternative occupation in terms of cow farm, producing cow milk.
สำหรับอาชีพ หลักๆเมื่อเก็บผลผลิตอาชีพหลักแล้วเนี่ยก็คือมันจะมีช่วงว่างงานนะครับในอาชีพของเกษตรกรคือในฤดูแล้งไม่มีงานชุมชนเราเนี่ยก็เลยมีการมองเห็นประโยชน์ ในช่วงว่างงานเนี่ยทำอย่างไรให้เกิดรายได้แล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนให้ มีความกินดีอยู่ดีขึ้นนะครับก็เลยมีการประชาคม สร้างเสนอโครงการต่างๆซึ่งในนั้นก็จะมีหนึ่งโครงการที่เราจะนำเสนอท่านในวันนี้ก็คือโครงการร้านค้าชุมชนนะครับภายใต้ นะครับเมื่อ ให้แนะนำตัวและกล่าวรายงานสรุปเกี่ยวกับเขารวกน้อย ขอได้เชิญคณะทำงาน ร้านค้าชุมชนนะครับทุกท่าน ท่านหน้านะครับเพื่อแนะนำตัวแล้วกล่าวรายงานสรุปนะครับสวัสดีครับ Thank you.
In this occasion, I would like to invite the local shop staff to come and give you performance report. These are all the members in the village who participate in the local shops.
โอเค
My name is นิยมอยู่สนองค่ะ เรียนหัวหน้ากลุ่มงานส่งเสริมพัฒนาชุมชนจังหวัดลพบุรีนะคะ และคณะศึกษาดูงานชาวต่างประเทศนะคะ ดิฉันมีความ ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับคณะของท่าน แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ
Welcome, ladies and gentlemen. I am grateful and very delightful to welcome you all here.
ก่อนจะเข้าสู่ บรรยายสรุปนะคะ ดิฉันขอแนะนำตัวนะคะ คณะทำงานของกลุ่มร้านค้าชุมชนบ้านเขารวกน้อยหมู่ที่3 ดิฉันนางนิยมอยู่สนองเป็นประธาน เป็นผู้บริหารคณะทำงานนะคะ แล้วก็มีหน้าที่ประสานงานกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนและภาคประชาชนค่ะ
Yeah. I am the chairman of the shop. My duty is to coordinate with the local governments as well as public agencies.
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางศศิธร เม่นตะเภาค่ะ มีหน้าที่เป็นเลขานุการค่ะ
I'm Ms. Sasitan. She is the secretary of the shop.
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอิสรีกาลประวิตรมีหน้าที่เป็นตำแหน่ง อยู่ในตำแหน่งเหรัญญิกของร้านค้าชุมชนค่ะ
She is the treasury of the shop.
สวัสดีค่ะ ดิฉันอริยา หงส์ถวิล มีหน้าที่เช็คสต็อกทุกสิ้นเดือนค่ะ ขอบคุณค่ะ
She's the stock officer, I think. Yeah.
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางทองแดงนครสูตร เป็นประชาสัมพันธ์ค่ะ แล้วก็ตำแหน่งหนึ่งเป็นผู้นำอชค่ะ
She is the publication officer. Yes.
สวัสดีค่ะ นางสาวแสงเพชรพ่วงพุ่มค่ะ เป็นพนักงานขายค่ะ
She's a sales officer.
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัชนีกรโสภาเป็นพนักงานขายค่ะ
She's also the sales officer.
ก็ให้คณะกรรมการเข้าพักผ่อนตามอัตภาพค่ะ ร้านค้าชุมชนบ้านเขารวกน้อย ตำบลเขารวก อำเภอลำสนธิ จังหวัดลพบุรี
This is the local enterprise shop of the Lam Sonthi district, Khao Luak Noi village.
บ้านเขารวกน้อย หมู่ที่ 3 ตำบลเขารวก เป็นหมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลจากตลาดพอสมควร ประชาชนมีความลำบากที่ต้องออกไปซื้อเครื่องอุปโภคบริโภคในการใช้ชีวิตประจำวัน ประกอบกับในชุมชนยังไม่มีร้านค้าในชุมชนค่ะ
Our village is quite far away from the local markets, and the people is quite difficult, have a difficulty to buy utilities or household products, appliances for their daily use. And initially, the village doesn't have their own.
ค้าชุมชน เริ่มจากสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีบ้านเขารวกน้อย หมู่ที่ 3 จำนวน 15 คน ร่วมสมาชิกทั่วไป
พอพี่ออกไปข้างนอก
และเปลี่ยนโครงการขอรับสนับสนุนงบประมาณ
ทีนี้เลี้ยวขวา อ่า
จากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดลพบุรี เป็นเงิน 200,000 บาท
And these
ไฟแดงพี่
15 members are actually the leadership member as well of the sub-district level,
อ่า อ่า
and they also
ข้ามทางรถไฟนี่ทางรถไฟ
welcome other members to apply for the local enterprise fund committee, and they request the fund from the
อ่ะ
newly provincial level at the amount of 200,000 baht.
พูดกับ กำนันหน่อยดิ
วัตถุประสงค์
The local market where other villages have become applied
มานี่ รถไฟตรงนี้แล้วก็เจอไฟแดงแล้วก็เลี้ยว ซ้าย
local social products.
แล้วก็เจออีกสองไฟแดง
ขั้นตอนการดำเนินงานนะคะ
เลี้ยวซ้ายอีก
ส่วนค่าอาหารกุ้งเหยเนี่ยของเขาเป็นคนละ
กับคนที่เป็นวิทยากร
2ตั้งกฎระเบียบข้อบังคับ
รับช่วงก่อน
เปิดรับสมัครสมาชิกพร้อมระดมทุน 5 จัดทำเอกสารหลักฐานละเอียดต่างๆ
The five of them can take up to first is to set up a team with the local members, and the
จ้ะ
is the policy or set the rule within the local
แสนไม่เจอถุงนึง
board of the members and all the
เราเอากล้วยหวีหนึ่งเอามะเขือถุงนึงเอาพริกถุง
members.
คนขายอธิบายดังๆหน่อย
หยิบมาเลยค่ะ
เออ
ให้พี่ใส่ถุงไว้เลยเหรอคะ ให้พี่คนหัวขาวๆพี่คนขับรถหัวขาว
เอ้ยหน
พี่ถ้ามีเบรูกเหลือรบกวนไปให้พี่เขาหน่อยได้ไหมหนูมากันสามคน
แชร์ location มาให้หน่อยดิ
คนขับรถ
ยังหรอก
คนขับรถนะคะมากันสามคนถ้ามีเบรกเหลือ
คิดว่าถ้าเกิดผ่านเออเออได้ได้ได้
หมายถึง
ได้ได้เอาแชร์ location ของร้านอาหารนะ
They have the chairman of the committee as the Mrs. Niyom Yusnong as the chairman, with our community development department district level as the advisor.
ส่วนใหญ่เป็นวิดีโอ เดี๋ยวส่ง
And this shop has now opened up for in operation for 4 years and 5 months now.
ถ่ายภาพใช่ไหมถ่ายรูปให้รูปวิดีโออะเดินไป
ผลการดำเนินงานของร้านค้าชุมชน ปีพศ 2557 ณ วันที่ 31 ธันวาคม พศ 2557 สมาชิก 147 ราย หุ้น 3,700 หุ้น เป็นเงิน 307,000 บาท ยอดจำหน่ายรวม 373,002 3 3 แสน 3 ล้าน ลืมตัวเลขอยู่เลย ขอโทษนะคะ 3,732,247 บาท ผลกำไร 493,473 บาท จ่ายปันผลหุ้น 300